สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาสายเปตองก็ฝากกดติดตามเปตองช่องท่องเที่ยวทั่วไทยไว้ด้วยนะครับผมจะพามาชม เปตอง อันนี้จะตัดเข้าสีครับประชาชนชายคู่ทั่วไปเฉพาะที่มี ภูมิลำเนาอยู่ในเขตลำสามแก้วนะครับอันนี้ อันนี้ก็ถ้าดูไปทั่วประเทศก็ อย่าว่ากันเพราะว่าเปตองสนามเข้ายากแล้วก็ ไม่ใช่หัวกะทิที่เล่นอยู่ในสายนครรังสิตสายแถบรังสิตนี่ครับเป็นมือสมัครเล่น โอ้ลูกนี้บอยทำดีมากเลย สองลูก พี่วินัยต้องตีครับ เอ้ยนั่นไงพอตีจริงไม่โดนเมื่อกี้เห็นซ้อมตีเป๊ะๆเห็นไหมตียากนั่นไงนั่นไงเหลืออีกหนึ่งลูก ที่ไหนไล่อย่างเดียวครับลอยลูกมาปัง โดนครับ ตอนนี้บอยต้องไม่หลุดลุ้นให้พี่แจ็คตีหลุย ก็ดูลูกบอยเข้านะครับ โอ้เข้ามาดีด้วยเข้ามาดีด้วยลูกนี้โอ้โห ไอแผนมันเข้าปลายไงลูกนั้นอยู่อะไรนะ่ะ ดูพี่แจ็คจะตีครับลูกนี้มีอย่างเดียวตีอย่างเดียวครับ เตรียมลอยลงมาปัง โอ้ยหลุดครับเป็นว่าบอยกับแผนพฤกษายี่สิบนำวินัยน้ำแข็ง หนึ่งศูนย์หัวแรกครับ อันนี้เป็นหัวที่สองครับ ทีมพฤกษายี่สิบขึ้นแต้มแผนก็ทิ้ง ลูกแรกหัวแรกทุกรอบครับมาชมกันต่อว่าใครจะได้แต้มหัวนี้ดูนะครับ อันนี้ที่เหลืออยู่นี้ก็คือประชาชนชายทั่วไปที่เหลืออยู่แปดทีมครับ จะตัดเข้าเหลือสี่ทีมชิงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปส่วนรุ่นอื่นก็มีถึงรอบชิงแล้วก็บางบางรุ่นครับนักกีฬา ก็ ที่แข่งจบก็กลับบ้านไปก็เยอะอยู่พอสมควรตอนนี้เหลืออยู่ ไม่กี่ทีม พี่แจ็คจะขึ้นมาครับ ขึ้นมาแบบนี้ไม่ถึง ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เข้ามาพี่แจ็คเข้ามา อันนี้พี่แจ็คเข้ามาเปลี่ยนครับลูกนี้ชนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วพี่แจ็คเปลี่ยนแล้ว โอ้โหลมแรงครับพี่น้องมีลมก็เย็นหน่อยครับตอนนี้อุณหภูมิสามสิบเก้าองศาครับ ตอนนี้แผนเปลี่ยนครับ แจ็คจะเข้ามาชนลูกตัวเองครับหัวหน้าสั่ง หลุดแล้วครับพี่น้องหลุดไปหลุดมา ตอนนี้พี่นายต้องเข้ามาครับ ลูกนี้เปลี่ยนครับ ไม่ตีมันห่างตีเขาเข้าได้ถามได้ เนี่ย ยังจะช่วยลูกล่างอีกนะเนี่ยหัว หัวครับหัวโอ้โหโดดมาดงมาเด้งลูกนี้ตีได้ นี่บอยจะตีครับต้องลอยถึงลูกเท่านั้นถึงลูกถึงเหล็กครับพี่น้อง ถึงลูกถึงเหล็กโอ้ยมาทางนี้ ต้อง ไม่ตาย นะครับต้องเข้าคุมตีไม่ได้บอยเหมือนจะชนลูกแผนเข้ามาโอ้โห ไปป่าไปดงเลย พี่ในต้องเข้าอย่างเดียวครับเพราะว่าลูกแผนกับบอยคุมอยู่สอง ตีรับ สาม ตีรับสามนะครับดูนะครับจะตีโดนไหมลูกนี้ตีโดนได้สามทีสามแต้มไม่มีลูกวัดนำสามหนึ่งครับ ต่อไปเป็นรางที่สามแล้วนะครับคะแนน พี่แจ็คกับพี่ วินัยน้ำแข็ง ขึ้นนำสามหนึ่งแล้วครับหัวที่สามครับ
ตีไปตีรับสอง
อันนี้พี่แจ็คจะเข้ามาครับ ไม่ไม่เด้งมาครับ แผนขึ้นมาแล้วครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ออกครับ ครับ อีกสนามหนึ่งเป็นคู่ผสมนะครับ คู่ผสมประชาชนทั่วไป สามแต้ม สาม นำสามหนึ่งครับอีกอีกอีกสนามครับผมจะพูดให้สับสนอันนี้เป็นคู่ผสมชายหญิงทั่วไปครับประมาณนั้น อันนี้ประชาชนชายทั่วไปคู่ครับ ดูพี่แจ็คจะเข้าเปลี่ยนหรือไม่ดูครับ ลูกนี้มีเป้าลูกล่างคือหมายผ่านมาชนะ ประมาณนั้น ดูลูกเข้าขุนแผนครับเปลี่ยนได้ไม่ได้ดูแซกมาอ้อมมาไหลผ่านครับพี่น้อง เหมือน ลูกออกหมดแล้ว เหมือนบอยจะเสี่ยงตีลูกหนึ่งดูนะครับ ดูนะครับบอยจะตีโอ้โห ช่วยเข้าคมแล้วครับ โอ้เข้าดีมากเปลี่ยนโอ้ลูดแพ้แพ้แพ้ ใช่หรือ มึงดูเปลี่ยนกูดูไม่เปลี่ยนนะแผนลูกนี้มันสูสีครับต้องเรียกกรรมการไปวัดถ้าเขาชี้ลูกไหนได้ก็คือลูกนั้น ดูนะครับว่าเขาจะชี้ทางไหน ตารางเมตรเท่านั้นที่จะบอกเขาให้เสมอ เขาให้เสมอลูกเมื่อสักครู่นี้เสมอกันบอยต้องเข้ามาต่อครับดูนะฮะลูกนี้เออเหอออกป่าเลยพี่นาย ออกทั้งคู่เลยเมื่อกี้นี่ตีได้สวยงามมาก สาม ดูพี่แจ็คเข้าครับ จะช่วยลูกล่าง จะดูว่าพี่นายจะตีไหมครับตีหรือจะช่วยลูกล่าง อุ้ย ยังได้อยู่ เขาจะดันลูกล่างเข้ามาครับถ้าดันลูกล่างเข้ามาได้ห้าเลย เหมือนจะได้สามครับ ครับ นี่ลูกนักกีฬาต้องวัดกันเองครับเพราะว่าถ้า มันสูสีก็คือวัดกันแล้วก็แล้วเลยประมาณนั้นไม่ต้องเรียกกรรมการ เอาเข้ามาเรียบอยู่ ก็ฝั่งนี้เป็นประชาชน ผู้ชายหญิงครับ ฝั่งดูฝั่งพี่แจ็คต่อ ตอนนี้จะเป็นหัวที่ห้าลังที่ห้าครับภาษาเปตองทีมวินัยน้ำแข็งนำเจ็ดต่อหนึ่งครับ แจ็คขึ้นมาลูกนี้น่าจะสวย โอ้ว่าถือว่าห่างหลุดไปแล้วครับ นึกว่าจะสวย ขุนแผนขึ้นมาเปลี่ยนห้างๆครับ ดูพี่แจ็คเข้าลูกนี้กันครับ เยี่ยม อันนี้พี่แจ็คขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยพี่แจ็คหลุดสองลูกครับรอบนี้ ถ้าอยู่ในโซนพี่วินัยก็ตีได้แต่ตีไม่มีประโยชน์ ห่าง ตั้งใจเต็มที่แต่ลูกเปตองกับสนามไม่เป็นใจอ้าวไหลมาแล้วคานไม่ถึงแล้ว ฮ่าฮ่า ลูกเข้าพี่วินัยครับนั่นไงเข้าดีมาก ต้องตีอย่างเดียวถึงจะเปลี่ยนครับ ดูลูกตีบอยครับต้องถึงลูกถึงเหล็กเท่านั้นลอยมาลูกนี้โอ้ย ตีเปตองเหรอเนี่ย แผนตี ถึงเหล็กด้วย ตีได้อีกลูกเดียว ปั้งโอ้โหไม่โดนเหมือนกันครับตอนลูกนี้ถ้าพี่วินัยตีโดนได้แต่มันตีโดนแล้วครับ
สองสาม เข้ามา สามอยู่
สามอยู่ ถึงไม่ถึงโอ้ยคานยังรั่วสามเข้าอีกลูกเดียวเจมครับใจเย็น โอ้โหคมได้แต้มชัวร์ สี่เจมครับเป็นนั้นว่าทีม วินัยน้ำแข็งชนะ ทีมพฤกษายี่สิบบอยกับขุนแผนไปอันนี้ยังไม่ตกรอบนะครับใครแพ้ได้ไปตัดล่างต่อครับส่วนพี่วินัยกับ แจ็คก็เข้ารอบไปไปรอชิงชิงเนาะพี่เนาะเขาไม่ให้ตัดแล้วเขาจะจับคู่ใครชนะเข้าชิงเฮ้ยเหลือสี่ทีมต้องตัดอีกรอบหนึ่งครับ
ตัดอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใครชนะคือชิงครับไม่มีตัดรอบล่างรอบบนครับ